อันนี้ครับตัวละครทั้งหมดนะครับผมจะเลือกกระต่ายครับ แกหมดเลย14ครับ อยู่เราจะนะครับผมจะสอนวิธีการ KO ไอ้เจ้าโบดัส หรือ1ทับเดี๋ยวก่อนนะครับ 1.1 ทับ 1/6 อะครับ Creative Start และปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพอจะมีเวลาผมก็จะแสดง skill ให้ดูนะครับ skill ผมไม่ได้ว่า แป๊บนึงนะครับ มีทั้งหมด5 skill นะครับ skill ที่1ก็คือ ยิงแล้วทำให้ช้าลง ลบประมาณ 3.0 นะครับก็ อีก skill หนึ่งก็คือ Skill Shot ใช้1 skill เพื่อจู่โจม แล้ว skill ที่5นี้ดีสุดครับเหมาะสำหรับการ KO มากคือใช้กระเป๋าเหวี่ยงใส่โบดัสซึ่งทำให้ ติดต่อกัน3ครั้ง และ skill ที่3เนี่ยสามารถเสกยามาได้ skill ที่4สามารถกระโดดหลบทันทีครับซึ่งหลบโบดัสได้ดีมาก อันนี้ครับผมจะรอไปแล้ว อันนี้หลบ มันแล้ววิ่งไปหามันแล้วก็เหวี่ยงกระเป๋า มันก็จะ KO นะครับ ยิงใส่มันครับปึ้ง โป้ง แวบ ตายแล้วไหมล่ะ อันนี้ของนะครับ หมดไปเติมนะครับ แวบ โป้งโป้งพยายามยิงให้มันอยู่ไกลมากที่สุดครับ ว้าย เห็นไหมน่ารักไหมโป้ง นี่นะครับเล็งที่มันโป้งพยายามยิงถ่วงเวลาไว้ก่อนครับอย่าให้มันเข้าใกล้ตัวเราได้มากที่สุดแต่ผมนี่คือพยายามจะสู้ระยะประชิดก็คือใช้ skin นี้ครับ skin backpack skin กระเป๋า นี่นะครับพยายามถ่วงเวลาไว้มากที่สุดพอ skin มาแล้วรอแล้วไม่ต้องรอครับหมุนเวียนกระเป๋าเลยครับ มันจะ KO ให้เรายิงมันครับปึ้งไอ้เจ้าเสือปัญญาอ่อน นี่แน่โป้ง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  ให้นั้นมัน KO มากที่สุดครับ ทำที่ทำได้นะครับอย่าไปทำฝืนถ้าทำฝืนแล้ว KO แล้วมันไม่ KO ขึ้นมาเรายุ่งนะ นี่ skin ที่ใช้เวลานานแต่ผมนี่ไม่ใช้ skin ไม่นานอะแป๊บเดียวอะ บางคนอาจจะคิดว่าผมกากนะครับก็คิดไปเถอะ แล้วแต่ความคิดคนเราความคิดต่างกัน ช่างครับไม่เป็นไร แย่แล้วทำไงดีล่ะโบดัสจะฆ่าผม ก็ใกล้ๆมันครับกระโดด นี่มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว จากนั้นถอยก่อน ตัวนะพอเรา skill เราได้ปุ๊บเหวี่ยงกระเป๋าใส่โบดาสอ้าวไม่โดนครับสวยแล้ว คุณดาวนานด้วย เนี่ย จะตายแล้วเนี่ย ช่วยตุ๊ดด้วยยาโป่ง ฉันนะคะว่า skin แต่ละ skin ผมนี่โหดๆ แต่ไม่ก็ถึงโหดมากนะ ต้องพยายามถ่วงเวลามันไว้มากที่สุดก่อน อย่าไปเข้าใกล้มันอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ใช้ skill ใช้ skill shot เย้ ชนะแล้ววู้ว้าว เจ๋งแป้งเลยแล้วข้ามสำเร็จแล้วนะครับ ขอบคุณจากการรับชมครับ เพียงแค่นี้สวัสดีครับ